เทวะนี่นางอาการเป็นอย่างนี้เพราะฤทธิ์มนต์โยคะอันขลังบังคับได้จน ให้ตอบยุบลได้ตามต้องการ แต่จะบังคับใครๆให้กลับมโนวิญญาณ ให้ชอบให้ชังยืนยังอยู่นาน ย่อมจะเป็นการสุดพ้นวิสัย หากว่าพระองค์มีพระประสงค์จะเพียงอยู่ให้ นงคลานฉลอง รองพระบาทไส ข้าอาจผูกใจไว้ด้วยมนตรา มิให้อนงดื้อดึงขึงขัด ซึ่งพระอัจฉา บังคับให้ยอมประนอมเป็นข้าบาทบริจาลิกาเทวัน สุเทษบอกว่า อะเราไม่ขอได้นางละหนอโดยวิธีนั้น เสียแรงเรารักสมัครใจครันอยากให้นางนั้น สมัครรักตอบ ผูกจิตด้วยมนต์แล้วตามใจตนฝ่ายเดียวมิชอบ เราใฝ่ระโบมประโลมใจปลอบให้นางนึกชอบนึกรักจริงใจ ฉะนั้นท่านครูคลายเวทมนต์ดูอย่าช้าร่ำไร หากเราโชคดีครั้งนี้คงได้ สิทธิสมดังใจ รีบคลายมนตรา เอวังเทวะ มายาวินพนมมือแล้วคลายมนต์สะกด วิชุมมาลาฉันแปด อันเวทอาถรรพ์ที่พันผูกจิต แห่งนางมิ่งมิตรอยู่บัดนี้นา จงเคลื่อนคลายฤทธิ์จากจิตกัญญา คลายคลายอย่าช้า สวัสดีสวาหาย